เมื่อนี้ก็เป็นมือสบายสบายอีกมือหนึ่งสำหรับชีวิตของพวกเฮาคือเก่าล่ะเนาะออกสัญญาโยม มีโอกาสดีหน้าที่ท่องของชีวิตตื่นแต่เด็กลุกตั้งแต่เช้าจะมาประกอบภารกิจเวียกงานของชีวิตเนาะการดำรงตนปฏิบัติโตทุกสิ่งทุกอย่างแต่ขอให้เป็นไปด้วยดีก็แล้วกัน เสื้อโบหัมโบหันเป็นน่ะละออกสัญญาโยมเอ้ยเป็นตักเป็นเตือนเป็นบอกเป็นสอนเป็นให้ข้อคิดแก่ชีวิตของพวกเฮาคือเก่าละเนาะออกสัญญาโยมตื่นดึกมันก็ได้เวียกหลายตื่นสวยมันก็ได้เวียกน้อยให้ตื่นดึกคือกาให้หากินดอมไก่เนาะทักทายคนตื่นดึกลุกเช้าเด้อแอบชื่นใจญาติโยมนี่ล่ะครอบครัวแผนที่ธรรมะเออเฮาอยู่ไกลอยู่ไกลกับมา แจงตลาดเนาะหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาก็ยังเว้าสู่กันและกันฟัง เอ่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันเสมอนั่นล่ะเนาะบ่มีอีหยังมันสิสู่ธรรมะนี่ล่ะขอให้เฮามีธรรมะนี่แล้วญาติโยมเนาะบ่ว่าไปอยู่ไสเนี่ยล่ะอยู่ใกล้อยู่ไกลเฮ็ด คุณงามความดีสั่งคุณงามความดีสั่งบุญงามบารมีไว้สุดยอดญาติโยมสุผู้สุคนคุณงามความดีน่ะล่ะมันสิอยู่นำเฮาตลอดไป เฮาระลึกนึกถึงยามใดเฮาก็สิมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความสุขเด้นี่ล่ะความสุขเกิดจากคุณงามความดี เฮ็ดเอาทำเอาเด้อคือดังกับที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้นั่นล่ะว่าเอ่อคุณงามความดีโดยเฉพาะความโชคดีความสวัสดีเนี่ยมันจะยังใส่ได้อยู่ตลอดเด้ เอ่อที่เพิ่นบอกว่าเราตถาคตไม่เห็นความสวัสดีจะเกิดขึ้นได้นอกจากมีปัญญามีตบะมีอินทรีย์สังวรและก็มีความสละสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเห็นบ่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกถึงความโชคดีความสวัสดี ขอให้เฮามีความดีนั่นล่ะ สวัสดีสวัสดีก็คือโสตินั่นล่ะมีความดีขอให้มีความดีมีความงามในชีวิต ความดีนี่ก็ยังหมายถึงความปลอดภัย ความดีความงามความปลอดภัยให้เฮามีความดีให้เฮามีความงามให้เฮามีความปลอดภัยอยู่ตลอดอย่างแต่ละเนาะชีวิตมันมีคุณค่าก็ย้อนจังซี่แล้วให้เฮาประพฤติปฏิบัตินี่ล่ะมันก็สิสามารถมีได้ก็ย้อนนี่ล่ะ ปัญญาแม่นบ่เนี่ยปัญญาตัวหนึ่งแหละตัวปัญญาเนี่ย อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ล่ะการลงมือเฮ็ดลงมือทำเนี่ยความที่เฮาสำรวมระมัดระวังอินทรีย์นี่ล่ะความที่เฮาหูจักในการ เสียสละแม่นบ่นั่นนั่นล่ะคือความดีความสวัสดีของเฮาวันดีๆญาติโยมสุผู้สุคน เออชีวิตของเฮากะขอให้มันมีความดีนั่นแหละความดีเกิดจากโตปัญญาความดีเกิดจากการบำเพ็ญเพียรลงมือเฮ็ดลงมือทำความดีเกิดจากการที่เฮา สำรวมระมัดระวังในอินทรีย์ร่างกายนั่นแหละความดีเกิดจากการรู้จักในการเสียสละแต่สละเนาะ อย่างโตปัญญาเนี่ยบ่ว่ายุคใดสมัยใดก็ขอให้เฮามีเด้ ก็คือความรอบรู้ความรู้เท่ารู้ทันรู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้สิไปไสมาไสก็ต้องมีความรู้แม่นบ่ล่ะญาติโยมถ้าบ่มีความรู้มันก็บ่ได้เด้เนาะมีความรู้อยู่กับตัวกลัวอะไรเรียนบ่ล่ะญาติโยมเพิ่นบอกเนี่ยมีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนจะตกกินฐานใดไม่คลอนแคลนแม้อยากแค้นก็พอยังประทังตนไปอยู่หม่องไหนก็ตามแต่ญาติโยมต้องมีความรู้ ต้องมีปัญญาถ้าเฮามีปัญญาแล้วเฮาสามารถที่จะเอาโตรอดนะนะเออฮู้ต่อไปก็คือต้องมีความฮู้เท่าฮู้ทันเออแจ้งสละฮู้เท่าฮู้ทันเออฮู้เท่าเอาไว้กันฮู้ทันเอาไว้แก้เนี่ยคนเฮาเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยความฮู้นี่แหละญาติโยมเนาะเออต้องฮู้เออเป็นคนฮู้บ้านเฮาว่าเป็นคนฮู้เป็นคนฮู้สิไปไสก็ต้องฮู้แม่นบ่อยู่หม่องใดมันก็ต้องฮู้จังซั่นเด้ถ้าบ่ฮู้บ่ได้เด้ชีวิตของคนเฮาเอ่อที่อยู่รอดปลอดภัยก็ย้อนว่าเฮาเนี่ยมีความฮู้จังซี่ล่ะเอ่อสำคัญเด้อออกตนญาติโยมจึงว่ามันต้องศึกษามันต้องเล่าเรียนต้องรู้จักในการเอ่อเอาเอ่อความรู้มาประดับกระตนกระโตชีวิตของเฮาให้มันได้จังซั่นนะ ถ้าแม่นไว้เฮ็ดได้แล้วสุดยอดญาติโยมเนาะนี่ล่ะจึงว่าผู้ใดอยากสิมีความอยู่รอดปลอดภัยต้องมีสติต้องมีปัญญาคอยกำกับจังซั่นล่ะกำกับกิเลสกำกับตัณหาเนี่ยปัญญาเพิ่นจึงบอกว่าสติปัญญามันต้องมาคู่กันสติมาปัญญามันก็เกิดสติเตลิดมันก็มักสิเกิดปัญหาเฮาอยู่ด้วยปัญญาให้เฮาทุกผู้ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยปัญญาอย่าอยู่ด้วยอารมณ์ถ้าแม่นว่าเฮาอยู่ด้วยอารมณ์มันเกิดปัญหาหลายนี่ญาติโยมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยแต่ถ้ามาเฮาใส่อารมณ์นะเออแต่แม่นว่าเฮาอยู่ด้วยปัญญาอีหยังต่างๆที่มันเกิดขึ้นเออเฮาพินิจพิเคราะห์เฮา พิจารณายินตรองให้มันดีจังซั่นนะเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะโลกเฮาซุมื้อนี่โอ้ยจักอีหยังต่อบ่อีหยังได้เออต้องพิจารณาต้องหินตรองเนี่ยถ้าบ่จังซั่นแล้วเครียดกันโกรธกันอีหยังต่างๆหนูอ้อยเช่นขากันเห็นบ่ทะเลาะเบาะแว้งกันแก่ย้อนว่าบ่อยู่ด้วยปัญญานี่ล่ะเอาแต่อารมณ์ ใส่แต่อารมณ์อีหยังอีหยังกับเว้าตะคอกเอ่อเว้า อีหยังที่มันบ่ดีบ่งามออกมานะเนี่ยอย่าไปอยู่ด้วยอารมณ์เด้อให้อยู่ด้วยปัญญาหินตรองพินิจพิจารณาจังซั่นแล้วเนาะเอ่อบองเทื่อนี่อย่าไปโกรธเอ่อผู้ใดด่าผู้ใดอีหยังก็อย่าสู่เป้าไปโกรธให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนเอ่ออย่าไปเฮ็ดอีหยังด้วยอารมณ์ เฮ็ดด้วยปัญญาทำด้วยปัญญาด้วยเหตุผลจังซั่นนะเอ่อผู้ใดด่าผู้ใดปล่อยก็อย่าเฝ้าไปโกรธเขาต้องพิจารณาเบิ่งซะก่อนว่าเป็นหยังเขาจึงด่าเฮาเฮาสิควรด่าตอบบ่เฮาควรโกรธตอบบ่เนี่ยล่ะเนี่ยจึงว่าต้องจังคิดซะก่อนน่ะนะคิดก่อนเว้าคิดก่อนเฮ็ดคิดก่อนทำคิดให้มันรอบคอบ บอกเจ้าของ ว่าเฮานี่สิบ่ไปหาเรื่องผู้ใดทั้งทั้งที่ยามเฮาเครียดเฮาโกรธเฮาก็สิบ่ไปทะเลาะกับผู้อื่นโดยบ่จำเป็น เนี่ยถ้าไปเฮ็ดอีหยังด้วยอารมณ์เอิ้นว่าเป็นคนบ่มีเหตุผลเด้ครอบครัวก็บ่เป็นสุขแม่นบ่แต่แม่นว่าเฮ็ดอีหยังด้วยอารมณ์นะบ้านก็บ่เป็นสุขนะ แต่แม่นอยู่ในวัดก็วัดก็บ่เป็นสุขแม่นบ่ประเทศชาติบ้านเมืองก็บ่ปลอดภัยเห็นบ่มันเป็นจังซั่นเด้ถ้าไปเฮ็ดไปทำอีหยังด้วยอารมณ์ ต้องรู้จักในการยินตรองต้อง มีปัญญาจังซั่นแล้ว และก็ให้มันมีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสความเพียรที่สิลดละกิเลส ให้ รู้จักในการ บำเพ็ญตบะภาษายาคู่เป็นใส่คำว่าตบะนั่นแหละบำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นเครื่องเผาผลาญกิเลสให้มันได้อะนะอย่าตามใจความโลภความโกรธความหลงเนี่ยล่ะ อย่าไปตามใจมัน รู้จักบ่ว่าลังผู้ลังคนเป็นหนี้เป็นสินไปติดกับดักเนี่ยเพราะว่าเฮาไปเซ็นสัญญาไปตกลงซื้อสินค้าการที่เฮาห้ามใจได้เอิ้นว่าเฮามีตบะ การหลีกเลี่ยงอบายมุขได้มันก็เป็นตบะเมื่อเฮาบ่เฮ็ดบ่ทำอีหยังตามใจกิเลสตัณหาก็เอิ้นว่ามีตบะมีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสชีวิตของเฮามันก็ปลอดภัยเด้เออสุดยอดตามใจเจ้าของตัวมื้อนี่เห็นบ่จักซื้ออีหยังอืมซื้อเอ่อทางอีหยังก็ซื้อออนไลน์ซื้อของออนไลน์ซื้อโอ้ยมันมีเบิดนี่เออส่งข้อมูลส่งอีหยังต่างๆจังซี่นะ เออเบิ่งทีล่ะอยู่ในโทรศัพท์สามารถสั่งซื้ออีหยังได้เบิดจังซั่นล่ะไปตามใจกิเลสเออบางเทื่อว้ายเบิดเงินบ่ฮู้โตได้หั่นน่ะมันมีแต่แนวอยากได้แม่นบ่ ต้องบำเพ็ญเพียรเครื่องเผากิเลสลดความอยากอย่าตามใจความโลภมันอยากได้ทั้งนั้นล่ะเออคนเฮาเนี่ยมันบ่ว่าผู้ใดเด้อยากได้อยากได้เด้เห็นอีหยังก็อยากได้เหมือนเนาะญาติโยมเนาะมันอยากได้อะไรเอออีหยังเออที่เขาโฆษณามันเป็นแต่อยากได้ทั้งนั้นเด้เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังเผากิเลสนี่ล่ะอย่าตามใจความโลภเนี่ยอย่าตามใจความโกรธอย่าตามใจความหลงนั่นล่ะที่เป็นสีเป็นศีลแก่ย้อนตามใจเจ้าของจังซั่นล่ะ สำรวมระมัดระวังอินทรีย์ มันมี เขาเขาสั่งรูปโหรูปที่มันเป็นไอ้ อีหยังก็เป็นปริศนาธรรมนะบางเทื่อก็ต้องปิดหูเออปิดหูปิดตาปิดหูดังว่าซั่นไปปิดเอออย่าปิดหูดังปิดปากเออนี่ล่ะเพิ่นบอกว่าเอออีหยังก็ที่ที่อันน่ะปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสื้อบังนั่งนอนสบายอ่ะนะ เคยเห็นอยู่บ่ที่เขาอ่าเฮ็ดโหบปั้นเป็นลิงสามตัวนะตัวหนึ่งปิดหูตัวหนึ่งปิดตาตัวหนึ่งปิดปากนี่ล่ะเออมันเข้าคตินี่ล่ะว่าปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากซะบ้างนั่งนอนสบายแกแต่ละเออโหว่ามองใดมันมีอันตรายแกอย่าไปเบิ่งแกแต่นะอย่าไปดูเนี่ยนะโหบาบองใดเออมันบ่เป็นตาฟังแกอย่าสุไปฟังแกแต่แล้วปิดตาปิดหูปิดปาก โหจักว่ามองใดมันเอ่อเฮ็ดให้เฮาเอ่อ เสียหายจังซั่นก็ปิดปากไว้จังซั่นล่ะปิดปากอย่าไปเว้าไปว่าจังซั่นล่ะปิดหู เอ่อปิดตาปิดปากเพิ่นว่าเนาะเคยเห็นอยู่ตัวรูปปั้นรูปปั้นนั่นน่ะเนาะเอ่อปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากสะบังนั่งนอนสบายจังซั่นล่ะเออแล้วก็อีกแนวนึงเด้อบัดนี้นอกจากเป็นพระปิดทวารเนาะเออเพิ่นว่าเป็นพระปิดทวารแน่ว่าซั่นปิดเอออย่าไปรับมันหลายบางเทื่อก็เปิดฟังเนี่ยผู้ใดว่าอีหยังก็ฟังเบิดจังซั่นนะเบิ่งเบิดจังซั่นเออปากก็อยากเว้าอีหยังก็เว้าไป จังซั่นล่ะมันไว้บ่มีความสุขเด้ญาติโยมสุผู้สุคน เออเพิ่นว่าอีหยังก็เอ่อนักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นสอนเว้าเอ่อสอนไว้ญาติโยมเพิ่นเว้าเพิ่นบอกว่าบางเทื่อนี่เออ เอ่อเพิ่นเพิ่นอุปมาเนาะญาติโยมเอ่อญาติโยมรู้จักเต่าอยู่แต่เต่านี่อายุยืนเนี่ยเออเขาจึงนิยมไปปล่อยเต่า ไปปล่อยสัตว์ปล่อยเต่าอ่ะนะญาติโยมเขาว่าเขาว่าเด้ออันนี้อันนี้สิเชื่อบ่เชื่อก็อย่าอย่าสู่เอ่อว่ากันเนาะเขาว่าเต่านี่เป็นสัตว์ที่อายุยืนที่สุดในโลกในญาติโยมเออเป็นหยังเต่ามันจึงเป็นสัตว์ที่อายุยืน เพราะว่ามันหูจักป้องกันเจ้าของเออยังเอาเอาเต่าไปปล่อยไว้เนี่ยเออถ้าแม่นสิมีสุนัขสิมีหมาไปกัดมันเนี่ยมันจะสิหดหัวหดตีนของมันอยู่ในกระดองเห็นบ่ละญาติโยมเออหดหัวไว้ในกระดองซะบ้างเห็นบ่ละญาติโยมหดหัวหดตีนไว้ในกระดองเต่ามันจึงบ่เออไปทะเลาะกับไผมันจึงอายุยืน เออบ่ไปผิดไปเลี้ยวกับไผเด้เต่าเออมันหูจักหดหัวหดตีนของมันอยู่ในกระดองอะนะเออเอออย่าตุ เวลาเฮ้ยจะจังแม่นบ่กล้าเนาะคือจังหดหัวอยู่ในกระดองเขาว่าจังซั่นน่ะดีเด้อสิได้อายุมั่นขวัญยืนเห็นบ่ล่ะญาติโยมเต่ามันหูจักในการหดหัวหดตีนของมันอยู่ในกระดองนี่ล่ะจึงว่าเฮาก็คือกันนั่นล่ะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมบางเทื่ออย่าไปรับเอามาหมดทุกอย่าง อย่าไปแซหาเรื่องว่าซั่นคนเฮาเนี่ยมันมักไปแซหาเรื่องนะเออนี่ล่ะบางเทื่อผู้ใดด่าเฮาก็อย่าไปเยินหูเฮาไปฟังแม่ล่ะผู้ใดเขามายั่วเฮามายั่วเฮาเฮาก็อย่าไปเบิ่งไปดูนี่ล่ะเห็นบ่ล่ะเอองูจักหดหัวอยู่ในกระดองคือว่ากันล่ะหดหัวหดตีนอยู่ในกระดองเออเซฟเจ้าของป้องกันเจ้าของอะล่ะบ่แม่นเขาว่าอีหยังเขาเออยังไปรับมาเบิดอย่างนั้นนะที่จริงแล้วมันบ่แม่นนะเนี่ยจึงว่าปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากสะบังนั่งนอนสบาย เนี่ยเขาจึงว่าเต่ามันอายุยืนจะย้อนมันหูจักในการหดหัวของมันหดตีนของมันอยู่ในกระดองเด้อเออแต่บ่เชื่อล่องล่องไปเบิ่งเด้อเออมันมันเก่งคือหยังเด้อเต่าเนี่ยเออมันอายุยืนเป็นสัตว์ที่อายุยืนที่สุดเขาว่าจังซั่นเนาะนี่แหละเอ้าอีกอย่างนึงบัดนี้เนาะเนี่ยให้หูจักในการสละสละสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เออบางเทื่อนี่เฮาอุตส่าห์หดตัวอยู่ในกระดองแล้วมันก็ยังมายั่วมายั่วอยู่ได้มากวนอีหยังต่างๆเอ่อแล้วก็สิเกิดเรื่องถ้าเฮาไปตอบโต้เอ่อถ้าเฮาบ่ไปเอ่อเป็นอย่างไรล่ะก็สิต้องแพ้เขาเสียหน้าเสียเกียรติเอ่ออันนี้แหละญาติโยมเพิ่นจึงบอกว่าให้รู้จักคิดในการปล่อยวางบ้างเอ่อต้องรู้จักในการปล่อยวางจังซั่นล่ะเนาะพยายามคิดปล่อยวางว่าอือบ่เป็นหยังเหมือนบ่ผู้ใดสิว่าเฮายากเฮาจนก็บ่เป็นหยังจังซั่นนะเอ่อผู้ใดสิว่าอีหยังเฮาก็เอาเซฟเจ้าของปล่อยวาง บ่ไปยึดไปติดนี่แหละญาติโยมเออภาษายาคู่เป็นไปคำว่าสัพพนิสขะเออสละสิ่งทั้งปวง เออนี่ล่ะจึงว่า ถ้าแม่นว่าหูจักในการสละสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือการถอยนี่ล่ะหูจักในการถอยเสียบ้างถอย สละนี่ล่ะสละความยึดความติดเนี่ยนะคนเฮามันยึดมันติดเนาะญาติโยมเนาะบ่ว่าเพิ่นบ่ว่าโตได้กิเลสมนุษย์เฮามันยังอยู่อ่ะนะมันก็ยากอยู่เด้เรื่องจังซี่เนี่ยแต่ว่าถ้าแม่นเฮาเฮ็ดเฮาทำแล้วเนี่ยมัน ถอยแหน่จักหน่อยอ่ะนะถอยเอ่อสละความยึดความติดลดทิฏฐิมานะอย่างนั้นนะถอยบ้างถอยก็คือสละเอ่อสละอีหยังสละความยึดมั่นถือมั่นจังซั่นละ เอ่อไผสิว่าเฮาแพ้ก็สร้างเขาแม่นบ่ล่ะญาติโยมเออก็สร้างเขาจังซั่นนะปล่อยว่างบางเทื่อก็ปล่อยว่างอย่าไปยึดมั่นอย่าไปถือมั่นอีหยังจนเกินไปจังซั่นนะถ้าแม่นว่าเฮาไปยึดเนี่ยมันก็ทุกข์เด้ล่ะญาติโยมทุกข์จังซั่นล่ะเออจึงว่าชีวิตเนี่ยมันต้องรู้จักในการปล่อยวาง อยู่แบบมีความสุขพระพุทธเจ้าได้เพิ่นสอนเฮาในเรื่องต่างๆเหล่านี้รู้จักในการปล่อยวางปล่อยปะละว่างนะถ้าเฮาบ่รู้จักในการปล่อยปะละว่างเนี่ยมันก็ว่า หนักเข้าไปหนาเด้เนี่ยถ้าเรารู้จักในการปล่อยวางปล่อยวางว่างเบาญาติโยมตัวโปรดตัวก้อน มันเฮ็ดยากในจักหน่อยเนาะเพราะว่าเฮายังเป็นปุถุชนอยู่หั่นนะยังเป็นผู้ปึกปูนหนาปูนแน่นด้วยกิเลสด้วยตัณหาอยู่จังซั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็เพียรพยายามเนี่ยล่ะเพียรพยายามในการเฮ็ดการทำ โตใดมันปล่อยได้ละได้วางได้โตใดมันให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปจังซั่นล่ะใส่ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นตรัสไว้ที่สี่ข้อนี่ล่ะ ความสวัสดีความโชคดีมันเกิดขึ้นเลยได้ ให้มีปัญญามีความรู้เท่ารู้ทันแม่นบ่ให้มีความเพียรเฮ็ดไปตามความรู้ ที่เฮาบอกให้เฮ็ดให้ทำอันใดดีก็เฮ็ดก็ทำอันนั้นแม่นบ่ให้รู้จักในการสำรวมระมัดระวังอินทรีย์ของเจ้าของนี่ล่ะ อินทรีย์สังวร พยายามปิดหูปิดตาอย่าไปเบิ่งสิ่งยั่วเย้าสิ่งที่สิเฮ็ดให้เฮาไปพ้อไปพบอันตรายนี่ล่ะเออเนี่ยคณะปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองกากปิดปากกระบังแล้วก็ยังถืกยั่วถืกยุถูกกระตุ้นให้คิดถึงความทุกข์ความพ่ายแพ้เฮาก็ต้องปล่อยวางมันนะบางเทื่อก็ต้องปล่อยวางมัน ลืมมันไปซะบ้างเด้ บางเทื่อก็ให้อภัยกัน คำเว้าอย่างหนึ่งที่เฮามักสิเว้าเอ้ยขอกันกินหลายกว่าหันบางเทื่อก็ลืมกันไปให้อภัยกันบ้าง โดยเฉพาะผู้ใดมาเฮ็ดมาทำอีหยังให้เฮาเจ็บให้เฮาแค้นจังซั่นนะลืมบางเทื่อก็ลืมให้อภัยสบายเด้ญาติโยมสมบูรณ์สมพันธ์ท่านอยู่คุณซุมื้อเนี่ยเนี่ยบางเทื่อปล่อยว่างโอ้ยบ่ไปยึดไปติดอีหยังลดทิฏฐิมานะอย่าสุไปคิดว่าโอ้ยเจ้าของเออเป็นจังซั่นเป็นจังซี่มีตำแหน่งหน้าที่อันนั้นอันนี้บางเทื่อก็ปล่อยว่างในเรื่องบางเรื่องก็ปล่อยว่างเออมัน ผู้จักปล่อยว่างลดละเลิกกิเลสจังซั่นล่ะโลภโกรธหลงเนี่ยโอ้ยนั่นแหละเฮ็ดได้ทำได้มันดีคือหยังเนี่ยตะเออบางเทื่ออภัยกันไป อภัยอภัยให้แล้วกันไปจังซั่นนะ คือดังกับครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าเนาะถ้าไม่มีการให้อภัยผิดและไม่คิดที่จะลืมซึ่งความหลังจะหาสามัคคียากลำบากจังความผิดพลั้งย่อมมีทั่วทุกตัวตนเนี่ยล่ะ คนเฮาเนี่ยถ้ารู้จักในการให้อภัยกันมันจะดีได้ล่ะเนาะอภัยอภัยว่าซั่นเออเขาให้อ่านหนังสือเรื่องพระอภัยมณีเห็นบ่สมัยเขาก่อนโบราณโบราณเพิ่นมีหนังสือมีคัมภีร์ตำรับตำรามีพระอภัยมณีเห็นบ่นี่ล่ะให้รู้จักในการมีธรรมะจังซี่มันก็มีความสวัสดีโชคดีอยู่ตลอด บ่ว่าสิอยู่ในยามใดเนาะไอ้อันนี้พระพุทธเจ้าได้เพิ่นสอนไว้ญาติโยมอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าตัวเออเอามาใส่ได้ตลอดเวลาเลยเด้เออนึกถึงยามใดก็เอามาใส่เออบอกพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไปมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ เพิ่นบอกว่าญาณน่านยัตระโพชตปสาเพิ่นว่า น่านยัตระโพชตปสาน่านยัตระอินทรียสังวราน่านยัตระสัพพนิสักขาโสติงปัสสามิปานินั่งพระพุทธเจ้าเป็นตรัสไว้เด้เนี่ยญาติโยม นานยัตระโพชตปสาเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นตรัสไว้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าเด้อเพิ่นตรัสไว้ความหมายก็คือว่าเราตถาคตไม่เห็นความสวัสดีจะเกิดขึ้นได้นอกจากจะมีปัญญามีตบะมีอินทรีย์สังวรและก็มีความเสียสละสิ่งทั้งปวงเนี่ยล่ะธรรมะเพื่อความดีความงามเพื่อความโชคดีมีใช่เนาะ บ่ว่าสิเป็นโพชฌะก็คือปัญญาตปสาก็คือตบะหรือว่าความเพียร อินทรีย์สังวรก็คือการสำรวมอินทรีย์และก็สัพพนิสกะความสละสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแก่แต่ละเนาะนี่ล่ะมันมีความดีความงาม ความดีความงาม ขอให้พวกเฮามีเด้อความดีความงามเนี่ยมีความดีมีความงามอยู่หม่องใดมันจะมีความสุขเด้เราตถาคตไม่เห็นความสวัสดีจะเกิดขึ้นได้นอกจากมีปัญญามีตบะมีอินทรีย์สังวรและก็มีความสละสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแก่สละนั่นล่ะคือสิ่งที่เป็นข้อสำคัญ ที่พวกเฮาทั้งหลายลองนำไปหินตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งแล้วเฮาก็สิมีความสุขได้จังซั่นเนาะนี่ล่ะบรรยากาศของชีวิตญาติโยมมีความสุขดีได้เนาะ ทุกผู้ทุกคนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิใช้ชีวิตแบบมีความอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขกันแต่ละมื้อแต่ละมื้อ